ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับสวนตารงนะครับเกษตรพอเพียงนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 15 นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูระบบการ ทำน้ำฝอยนะครับ ให้กับหมูหลุมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลย ต้องให้น้ำกันหน่อยนะครับ ผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูระบบการให้น้ำของผมนะครับ ครับ ก็นอกจากระบบ น้ำดื่มน้ำกินของหมูแล้วนะครับ ก็ยังมีระบบคลายร้อนนะครับ ซึ่งเป็นระบบน้ำฝอยนะครับที่ผมนะครับทำแล้วก็ติดให้กับตัวคอกหมูนะครับเพื่อที่จะ เวลาเขาร้อนนะครับ หรือว่าเวลาอากาศร้อนๆมากเนี่ย ก็เปิดนะครับ เปิดให้เขานะครับ เขาจะได้คลายร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าระบบน้ำฝอยของผมนะมันเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับผม ครับสำหรับระบบน้ำฝอยนะครับ ผมก็จะใช้ถัง นะครับ ถังบรรจุน้ำนะครับ ขนาด150นะครับ150หรือว่า120 ลิตรนะครับ ก็ด้านในเนี่ยจะเติมน้ำเอาไว้นะครับ ก็ นะครับ เติมน้ำเอาไว้นะครับ ก็ น้ำเนี่ยเราสามารถที่จะผสมจุลินทรีย์ลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เติมจุลินทรีย์ลงไปนะครับ แล้วก็ นะครับ มันก็จะมีหัว ตัวดูดนะครับ สายดูดตัวนี้นะครับ เป็นตัวดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ นะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็ตัวขนาดนี้ครับ เป็นมอเตอร์นะครับ ไซ water นะครับ system นะครับไซ water system นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อได้ นะครับ ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ชุดนี้มันมีขายนะครับใน พวกLazada นะครับ Shopee นะครับ เราก็สามารถที่จะสั่ง มาซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับโมเดลนะครับ Green 01นะครับ เป็น Green 01นะครับ นะครับ ก็จะดูดน้ำจากตัวถังตัวนี้นะครับ ถัง150 ลิตรนะครับ ดูดนะครับ แล้วก็ จะลำเลียงนะครับลำเลียงน้ำนะครับ ไป ตามระบบสายนะครับ ตัวสายก็จะในแต่ละห้องนะครับ ก็จะติดไว้2หัวนะครับ2หัวหรือว่า1หัวนะครับ ก็ ให้เขาได้คลายร้อนกันนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็น1หัวนะครับ นี่ครับพอเราเปิดนะเขาก็จะมานอนเล่นนะครับ ใน จุดที่ มีน้ำฝอยลงมานะครับ ผมแนะนำให้เป็นน้ำฝอยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเราฉีดน้ำลงไปโดยตรงเลย หรือว่า เป็น น้ำสปริงเกอร์เนี่ย มันอาจจะทำให้คอก พื้นเนี่ยแฉะจนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำฝอยเนี่ยน้ำมันก็จะค่อยๆเป็นละอองนะครับ ฝอยๆลงมานะครับ มันก็จะทำให้ตัวคอกเนี่ยไม่เปียกมากนักนะครับ แล้วก็น้องหมูเขาก็ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงนะครับ มันช่วย ลดอุณหภูมิในคอกได้ด้วยนะครับผม นะครับนี่ครับก็จะเป็นสายลำเลียงแบบนี้นะครับ ติดนะครับ สายลำเลียง ก็ตัวมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ สายลำเลียงนะครับ แล้วก็ในแต่ละห้องก็จะมีตัวหัวจ่ายนะครับ หัวน้ำฝอยนะครับ หัวจ่ายน้ำฝอย นะครับคอกนี้ก็จะติดไว้2หัวนะครับ ติดไว้2หัวนะครับ แต่ว่าเปิดแค่หัวเดียวนะครับเนี่ยครับเขาจะ เที่ยงเที่ยงนะครับเขาจะมาเล่นน้ำนะครับได้เล่นน้ำนะครับ เพราะว่า จริง ๆ แล้วหมูเนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับเขาชอบ อากาศ ที่มัน เย็นๆนะครับ อากาศที่มันเย็นๆอากาศที่มันไม่ร้อนมากนักนะครับ มันจะทำให้เขาเนี่ยอยู่กันแบบสบายนะครับ แล้วก็ การ เขาเรียกว่าการแลกเนื้อนะครับ การแลกเนื้อนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำเขานะครับ เพราะเหมือนที่เขาเลี้ยงตามฟาร์มคอกพื้นเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าเขาจะมีบ่อน้ำนะครับให้ เพื่อที่จะ ให้น้องหมูครับเขาได้เล่นน้ำนะครับ ส่วนของหมูหลุมเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันไม่มีบ่อน้ำนะครับ เราไม่ได้ทำบ่อน้ำด้านในนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลาย ๆ เจ้าแล้วนะครับ ที่เขาเริ่ม สร้างเป็นบ่อน้ำด้านในนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวอาจจะขอข้อมูลนะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ว่าสำหรับของผมนะผมไม่ได้ทำเป็นบ่อน้ำนะก็ทำเป็นตัวทุกตัวสายนะครับ สายส่งน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำฝอยนะครับ ระบบน้ำฝอยนะครับ ก็ นะครับ เนี่ยครับเดินสายแบบนี้ครับ ระบบน้ำฝอย เปิด ปริมาณหรือว่าระยะเวลาที่เปิดนะครับ ก็ ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ 10-20 นาทีต่อครั้งนะครับ ผมจะเปิดเป็น2เวลานะครับ ก็ช่วงเช้านะครับ ประมาณสัก8 โมงเช้าเนี่ย ผมก็จะเปิดให้นะครับ ก็เขาจะได้สบายตัวนะครับ หมูเขาจะมาเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำที่เราเปิดนะครับ เขาก็จะได้สบายตัวนะครับ มันก็เหมือนกับ เราอะครับตื่นเช้าขึ้นมานะครับ เราก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ มันก็ทำให้รู้สึกว่าร่างกายมันสดชื่นนะครับ หมูเขาก็เช่นกันนะครับเขาก็ได้เล่นน้ำได้เล่นอะไรแบบนี้ครับเขาก็มีความรู้สึกว่ามันสดชื่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เปิดให้นะครับ ตัวใหญ่ยิ่งตัวใหญ่นะครับเขาก็จะยิ่งร้อนนะครับ หมูยิ่งตัวใหญ่เขาก็ยิ่งร้อนนะครับ เพราะระบบเผาผลาญเขาก็จะยิ่งเยอะไปด้วยนะครับ ยิ่งกินเยอะนะครับ ยิ่งกินเยอะเขาก็มีความร้อน อุณหภูมิของร่างกายยิ่งสูงนะครับ และถ้าเกิดว่าอุณหภูมิร่างกายสูงนะครับ สูงมากๆเนี่ยระบบการเผาผลาญ มันก็จะเยอะนะครับ จึงทำให้การเลขอัตราการเลขเนื้อเนี่ยมันน้อยลงได้นะครับ ดังนั้นนะครับ สมควรนะครับ สมควรติดมากเลยนะครับ ระบบ น้ำฝอยนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าให้จนแบบว่ามันพื้นมันแฉะจนเกินไปนะครับ เนี่ยครับ ระบบน้ำฝอยนะครับ ก็จะติดประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลายๆวิธีนะครับที่ ใช้กัน ในการ ช่วย ดับร้อนนะครับของหมูหลุมนะครับบางแหล่งเขาก็บางข้อเขาก็จะติดพัดลมนะครับติดพัดลมให้นะครับ พัดลมเพดานนะครับพัดลมใส่ นะครับเขาจะติดให้นะครับเพราะว่าพอย่างเข้าเดือนที่3เดือนที่4เนี่ยครับการหมักหมมของจุลินทรีย์การหมักหมมของปุ๋ยคอกนะครับมันก็จะเยอะนะครับเมื่อมันมีการสะสมที่เยอะเนี่ยอุณหภูมินะครับการเผาผลาญนะครับ การของการย่อยสลายเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับมันก็จะมีความร้อนนะครับเกิดขึ้นได้นะครับจากการ ที่หมูเขาขับถ่ายลงไปนะครับ หลายๆที่นะครับก็เลยต้องติดพัดลมหรือว่าทำระบบน้ำแบบนี้นะครับให้เขาได้เล่นนะครับได้เล่นน้ำได้คลายร้อนนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ พอเราเปิดระบบน้ำฝอยนะครับเขาก็จะมาอยู่ กันตรงที่จุดเราเปิดนะครับเพราะว่า เขาชอบเล่นนะครับชอบเล่นน้ำนะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับติดนะครับติดเหมือนกันนะครับระบบน้ำฝอย ก็สำหรับต้นทุนในการติดก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะก็ ตัวมอเตอร์ผมซื้อมาก็ตัว800กว่าบาทนะครับ800กว่าบาท พวกสายกับ ตัว หัวจ่ายน้ำเนี่ยก็รวมๆแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาทเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้หลายแบบนะครับว่าเราว่าในLazada หรือว่าใน Shopee เนี่ย เขาก็มีขายนะครับหลายแบบนะครับตามแล้วแต่ว่าเราจะสะดวกซื้อแบบไหนเนี่ยครับแต่ว่าผมว่าระบบน้ำฝอยเนี่ยสมควรนะครับที่จะติดมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ น้ำดับร้อนอย่างเดียวนะครับมันก็สามารถที่จะใช้เขาเรียกว่า เติมจุลินทรีย์ลงไปในถังน้ำแล้วก็ปล่อยลงมานะครับให้จุลินทรีย์มันได้ซึมซับลงไปในคอกหมูได้เช่นกันนะครับผมสำหรับ EP ที่15นะครับเกี่ยวกับการทำระบบน้ำฝอยนะครับก็ผมขอจบเพียง แค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยหรือว่าอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็มีช่องทางติดต่อ ข้างล่างคลิปแล้วนะครับผมได้ใส่ไว้แล้วนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ